ทำกระเป๋าปากบีบแบบง่ายๆใช้เองกันนะคะ
อุปกรณ์ที่ใช้ จะมี ผ้าสำหรับทำขอบกระเป๋านะคะ แล้วก็ผ้ากระเป๋าชิ้นหน้า ซึ่งมีการต่อตรงก้นกระเป๋าและผ้าชิ้นหลัง ซึ่งจะใช้ผ้าสีเดียวกัน และผ้าคอตตอนมีกาวสำหรับรีดติดค่ะ ต่อชิ้นส่วนของกระเป๋าด้านนอกและด้านใน รีดแบตะเข็บออกทั้งสองข้างนะคะ ลักษณะนี้ และนำไปวาง เพื่อจะรีดติดกับผ้าคอตตอนที่มีกาว หลังจากรีดผ้ากาวเนื้อคอตตอนติดทั้งสองชิ้นแบบนี้แล้วนะคะ เราจะนำมา เย็บข้าง ทั้งสองชิ้นเลยค่ะ เราจะเย็บตะเข็บทั้งสองข้าง ทั้งสองชิ้นเลยนะคะ แต่ชิ้นหน้าเราจะเย็บตะเข็บทั้งหมด ส่วนชิ้นที่อยู่ด้านใน เราจะเย็บ หนึ่งข้าง อีกข้างหนึ่งเราจะเว้นไว้ประมาณ แปด เซน เพื่อจะไว้กลับตะเข็บนะคะ จากนั้นเราจะนำมาจับก้นกระเป๋าค่ะ วิธีการจับก้นกระเป๋า เราจะมาร์กที่เป็นสันทบไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ เราจะแบตะเข็บลักษณะอย่างนี้ค่ะ กึ่งกลางของตะเข็บนะคะ ให้ตรงกับสันทบที่เรามาร์กเอาไว้แบบนี้ และกลัดให้พอดีกันนะคะ ตรงกัน และกรีดผ้าออกไปทั้งสองข้าง ตีเส้นออกไปประมาณ ห้า เซนค่ะ และตีออกเท่ากันค่ะ แบบนี้ จากนั้นเราจะนำไปเย็บ จะเย็บตัดก้นกระเป๋าแบบนี้นะคะ ทั้งสองข้างเลยและทั้งสองชิ้นเลยค่ะ จะได้ลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำ ปากกระเป๋าค่ะ ตัดผ้าตามขนาดที่กำหนดนะคะ พับขอบไว้และเดี๋ยวเราจะนำไปเย็บ ทั้งสี่ด้านเลยค่ะ เย็บริมทุกด้านแล้วนะคะ รีด จับสันทบแบบนี้นะคะ พับสันทบ และรีด รีดเหมือนกันทั้งสองชิ้นเลยนะคะ พับหาจุดกึ่งกลางแล้วมาร์กไว้ ถ้ามาร์กไม่เห็นอาจจะใช้คลิปนิดนึงค่ะ ตรงกึ่งกลางนะคะ หรือจะมาร์กจากด้านในไว้ด้วย นำมาเนาติดไว้นะคะ พอเนาเสร็จทั้งสองข้างแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะนำชิ้นที่อยู่ด้านในมาสวมประกบกัน โดยมาร์คหาจุดกึ่งกลางไว้ก่อนค่ะ และจะนำชิ้นนอกสวมเข้าไปลักษณะนี้นะคะ โดยให้ด้านถูกกับด้านถูกชนกัน จับกึ่งกลางให้ตรงกันแล้วเราจะเย็บรอบเลยนะคะ พอเย็บรอบลักษณะนี้แล้ว เราจะดึงตรงช่องที่เราเว้นไว้ เพื่อจะกลับออกมาด้านนอกหลังจากเย็บกดขอบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถใช้ได้ทั้งสองด้านนะคะ เนื่องจากเราสอยเก็บปิดตะเข็บให้เรียบร้อยแบบนี้ จะใช้ด้านนี้เป็นด้านนอกก็ได้ค่ะ เวลาเราเบื่อเบื่อใช้ด้านนี้ เราก็จะกลับตะเข็บออกมา พอเรากลับตะเข็บออกมาแล้ว เดี๋ยวเราจะนำปากกระเป๋ามาใส่นะคะ ด้านหนึ่งถูกล็อกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะด้านนี้ แต่เดี๋ยวเราจะกดและล็อกปิดเอาไว้อีกครั้งหนึ่ง กดมุมตรงนี้นะคะ เพื่อจะล็อกไว้เสร็จแล้วมาจัดทรงกระเป๋าอีกครั้งหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วเรานำสายโซ่มาคล้องค่ะ เราก็จะได้กระเป๋าเป็นอีกทรงหนึ่งเอาไว้ใช้แบบสะดวกสะดวก และทำได้ไม่ยากนะคะ เป็นการตัดเย็บจากผ้าลายที่เราชอบธรรมดาค่ะ หรือว่าถ้าใครอยากทำแบบสไตล์งานควิลท์ก็ทำแอปพลิเคได้โดยไม่ยากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง แต่จะต้องใช้เวลาทำแอปพลิเค แต่ลักษณะของกระเป๋าก็ต่างกันที่ก้นกระเป๋านิดหน่อยค่ะ ตรงก้นกระเป๋าจะเป็นทรงกลม แต่วิธีการเข้าปากกระเป๋าก็ในทำนองเดียวกันนะคะ